โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาย้อนวันวานทำความฝันในอดีตให้สำเร็จกันครับ ก็วันนี้เราจะมาปั้น เบสมาสเตอร์ ครับ เพื่อลงวอลของขาวกัน จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันก็เกิดจากการที่ผมเล่น Warlock นั่นแหละครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อๆ เลยอยากจะเปลี่ยนอาชีพเล่นบ้าง แต่ว่าตอนแรกเนี่ยอาชีพที่เล็งไว้ก็จะเป็น Treasure Hunter ครับ โดยผมก็จะคงคอนเซปต์ที่เล่นอาชีพที่มันใช้ปืนเป็นหลัก แล้วก็วอลวันพุธเนี่ยก็จะเป็นอาชีพ Centurion อยู่แล้วเป็นสาย sniper สำหรับวันเสาร์ก็กะว่าจะเล่นอาชีพเทเป็นสายปืนพก แต่พอกลับไปคิดถึงสมัยก่อนครับ ก็เกิดความคิดที่อยากจะลองเล่นเบสดู สมัยก่อนเนี่ยแค่เบสใส่ชุดสีแดงเนี่ยดาบคู่ฟันเนี่ยก็เท่มากแล้ว แล้วก็คนส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครเอาไปลงวอลกันเลยครับสำหรับวันของขาว ก็ออกจะเป็นการท้าทายตัวเองนิดนึงครับว่าเบสเนี่ยเราจะสามารถปั้นแล้วก็เอาไปลงวอลของขาวกัน แล้วก็เล่นได้แค่ไหน อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมจะต้องทำก็คือศึกษา skill ของอ่าเบสมาสเตอร์ก่อนอ่ามันจะมีสองสายสายดาบใหญ่กับดาบคู่ แน่นอนเราต้องเลือกดาบคู่ แล้วก็สายที่เลือกเล่นเนี่ยตอนแรกจะเป็นอ่าผ่าสามพิภพครับ คือมันจะต้องใช้ความแม่นยำเพื่อเพิ่ม damage ให้กับ skill ก็อาวุธที่ผมใช้เนี่ยก็จะบวกแม่นทั้งสองข้างเลย แล้วก็อาวุธที่ผมเลือกใช้จะเป็นดาบราชัน แล้วก็ดาบนางแอ่น โดยผมก็จะเน้นประหยัดที่สุดครับ เลยไปดูว่าเรามีชุดเซตอะไรที่มันเข้ากับ บิวที่เราจะเล่นตอนเนี้ยให้เอามาใช้ให้หมดเลย คือส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะตีบวกว่องไวไว้ก็เลยเลือกที่จะเป็นเบสสายหลบครับ แล้วก็ใช้ดาบราชันคู่กับเกราะร้อยพันธมิตรเพื่อเพิ่ม buff ผมก็ทำการไล่ดูว่ามีดาบกับเกราะสองอย่างนี้ไหมโดยหาซื้อจากในกิลหรือว่าเพื่อนพันธมิตรจนได้มาครับ ก็นำไปจุติหกทั้งสองอันเลย ก็กว่าจะจุติหกได้เนี่ยก็เสียใบไปเยอะอยู่ครับ แต่ก็ถือว่าดีอยู่ว่าเราได้ของมาก็โอเคละ หลังจากที่เราเอาเซตไปจุติได้ของมาสวมใส่ครบแล้วเนี่ย เราก็ไปฝึกใช้ skill กันครับ จริงๆเนี่ย step ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นพุ่งแล้วก็ผ่าเลย ก็ลองเอาไปเล่น พี วี พี กับเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าออกมาน่าพอใจเลยครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยตีบวกแม่นไปปุ๊บแม่นเราจะค่อนข้างเยอะผ่าใครก็โดนหมดเลย ก็ระหว่างนั้นที่ทำการทดสอบอยู่เนี่ยเพื่อนผมก็มาแนะนำว่าให้ไปใช้เกราะเบาด้วย มันจะเป็น เกาะเบานักดาบใต้พิภพครับ ก็จะเป็น ยิ่งเราแม่นเยอะเนี่ย มันจะยิ่งไปลดคิของศัตรูที่แม่นน้อยกว่าเรา มันจะทำให้เราเหมือนว่าหลบได้เยอะขึ้น เวลาเขาตีมาแล้วไม่ติดคีเนี่ย มันก็จะ เบาไปเลย ก็ทำให้เราถึกขึ้นเยอะครับ ซึ่งไอเกาะเนี่ยตัวปัญหามากเลย มันจะหาหายากมาก เพราะว่า ช่วง mobile เนี่ย mobile จะเป็นเซิร์ฟที่ มันจะเป็นจังหวะช่วงครับ timing ว่าใครจะเอามาขาย หรือว่า drop ไม่ drop อะไรเงี้ย ก็กว่าจะได้มาเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นเลย ตอนแรกคิดว่าจะหาไม่ได้แล้วแหละ พอได้มาเนี่ยก็เอาไปตีบวกเลยครับ ตีบวกสิบแน่นอนยืนพื้นไว้ที่สิบทุกอย่าง และแล้วก็ มาถึงวอลวันเสาร์ครับ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวพอดี ผมก็เลยกลับบ้านต่างจังหวัด ซึ่งบ้านที่ผมกลับไปเนี่ยก็ค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองครับ ทำให้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมีปัญหากระตุกบ้างค้างบ้าง ทำให้การทดสอบบิลเนี่ย มันไม่ค่อยราบรื่นอย่างที่ควรเป็น เราก็ไปดู ไฮไลท์การวอลสั้นๆครับของเบดมาสเตอร์ แล้วก็ สำหรับ ข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันเนาะ โอเคครับสำหรับสรุปข้อดีข้อเสียเนี่ย สำหรับอาชีพที่ศัตรูที่เป็นอาชีพที่เลือดน้อยๆเนี่ยแต่ว่าหลบเยอะเนี่ยเราจะตีโดนหมดครับเพราะว่า แม่นเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่า เราจะติดปัญหาที่อาชีพที่ถึกมากๆเนี่ยเราจะใช้ skill ผ่าสามพิภพไม่ตายครับ แล้วไอ้ skill ผ่าสามพิภพเนี่ยมันจะผ่าสามครั้งทำให้ อ่า เรายืนค้างอยู่นานเกินไปทำให้ศัตรูเนี่ยมาลุมเราได้ก็จะตายในนั้นในตอนนั้นเลยหรือว่าถ้าเราผ่าเขาไม่ตายในช็อตแรกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะสวนเราตายเลย มันก็ ทำให้เราจะต้องไปคิด step การเล่นใหม่แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มขึ้นอีก ค่อนข้างเยอะเลยครับ สำหรับเส้นทางเบดมาสเตอร์ของขาวเนี่ยก็ตอนนี้ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเนื่องจากว่า อาทิตย์นี้เนี่ยมีการปรับ patch balance เข้ามาก็เลยทำให้ยังเกิดการ bug skill หรือว่าการอ่ายังไม่เข้าร่องเข้ารอยอะไรอย่างนี้ก็รอให้ทางเกมปรับแก้ bug อะไรให้เข้าที่ก่อน เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต อี พี สอง กันให้ดูว่า เบดมาสเตอร์ของผมตอนนี้เนี่ย ไปใช้ step ไหนใช้ skill ไหน ของสวมใส่เนี่ยจะมีอัปเดตไหมหรือว่าเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ